เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้วนี้เราอยู่กันในเกม King Legacy ครับผม วันนี้ครับตามชื่อคลิปเลยนะโอ้โหเป็นสิ่งที่น้องๆหลาย ๆ คนเนี่ยเรียกร้องกันมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยคิวคลิปมันเยอะจริง ๆ ผมก็รีบให้สุดๆแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัว Passive ทั้งหมดเลยในเกม แล้วก็เดี๋ยวจัด tier ให้เลยด้วยนะรวมถึงบอกประโยชน์ให้ด้วยและวิธีใช้ให้ด้วยอ่ารอกันอยู่ใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนนะ ทั้งในไลฟ์ทั้งเม้นในคลิป หรือว่าทั้งในคลิปที่สุ่มสมุด passive เนี่ย ก็ชอบมีน้องๆมาถามพี่อันนี้ดีไหมพี่อันนั้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ตอบตลอดนะ แต่ว่าทีเนี้ยทำคลิปเลยดีกว่านะ มันจะได้แบบครอบคลุมไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคเมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม let's go
คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น bloxfruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก
กล่องสุ่มโกโจงบ สี่สิบเก้า บาทมาดูกันจะได้ไหมมีการันตีด้วย มีโกโจด้วยทุกคนโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบ ไก่ mythic และตัว shiny ก็มี มีเพชรขายด้วย รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าและมีแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมเชิญน้องเฮิร์ตมาด้วย สวัสดีครับน้องเฮิร์ต
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวน้องเฮิร์ตเนี่ยจะมาอยู่เป็นเพื่อนผม แต่ว่าไม่ได้มาอยู่เฉยๆนะครับ ก็คือน้องเฮิร์ตเนี่ยก็พอมีความรู้เรื่องตัว passive ด้วยเผื่อผมเนี่ยพูดตกบกพร่องตรงไหนไปน้องเฮิร์ตก็จะได้ช่วยเติมให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตเปิดไปหน้าวิกิเลยแล้วกันนะไปตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าวิกิของเกมเลยนะครับ ตรงนี้แน่นอนครับข้อมูลมันถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ แต่ว่าจะมีบางอย่างที่ถูกปรับเปลี่ยนไปตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกให้อีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ เกมนี้ Passive นะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับ คือ Celestial Passive นะครับ จะเป็น Passive ระดับสีฟ้านะ มีหลายๆคนเคยได้กันนะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ตัวที่สองครับ ต่อมาเลยคือ Iconic Passive นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็น Passive ระดับสีทอง หรือว่าดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ จะเรียกว่า Iconic นะ และต่อมาครับ Standard Passive หรือว่า Passive พื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยก็คือจะเป็น อ่า Passive ทั่วไปที่จะมีโอกาส ได้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจัด tier ให้ว่าควรมีตัวไหนไม่ควรมีตัวไหนนะครับผม ต่อมานะครับ ตัวที่สี่ Hex Passive หรือว่า Passive ข้อเสียนั่นเอง บางคนได้แล้วไม่เข้าใจก็มีนะครับ ก็คือ Passive ที่เป็นสีแดง ไม่มีอะไรดีทั้งนั้นถ้าได้มัน แต่ว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ แค่คุณดูคลิปนี้ให้จบนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแปลกันเลยนะครับ เราจะเริ่มที่ตัว Celestial Passive นะครับ หรือว่า Passive ระดับสีฟ้า ตรงนี้ต้องว่ากันตามตรงว่าเจ้า Passive Celestial เนี่ยออกยากกว่าสีทองนะ จะเรียกว่ามันคือพลังแฝงก็ได้ คือทองเนี่ยเป็นหลัก ฟ้าเนี่ยเป็นรอง นึกภาพออกไหม เออ แต่ว่าโอกาสที่มันจะได้ทองคู่กับฟ้าเนี่ยจะน้อยนะ ส่วนใหญ่มันจะแยกกัน ก็คือบางคนก็ได้ทองเดี่ยวๆ บางคนก็ได้ฟ้าเดี่ยวๆ แต่ผมเคยเจอคนที่ได้เป็นแบบว่า อันนี้จะเกิดขึ้นยากเลยนะ จะเป็น ทองคู่กับทอง หรือว่าฟ้าคู่กับฟ้า หรือไม่ก็ทองคู่กับฟ้านะครับ ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ยากมากๆ แต่ก็มีให้เห็นอยู่บ้างนิดนึงนะครับ ตัว passive สีฟ้าเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า ตามชื่อเลยมันคือ passive รองครับ ความเก่งเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยดีกว่านะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีตัวที่ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลกันเลย อย่างตัวแรกครับเจ้าบาวเลอร์ของเรานะครับบาวเลอร์เนี่ยจะเป็น passive เมื่อเลือดคุณนะครับต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ melee damage ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ melee damage คืออะไรก็คือสายหมัดนั่นเอง หรือว่าคนที่ใช้หมัดนะครับ damage หมัดเราจะเพิ่มขึ้นและเรานะครับจะรับ damage จากหมัดลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดตามตรงเกมเนี้ย หมัดมีหน้าที่เอาไว้แค่เคลื่อนที่เอาไว้แค่ต่อ combo เท่านั้นเลยมันไม่ใช่ damage หลัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้บาวเลอร์ ทิ้งได้เลย ถ้าเป็น tier เนี่ยผมให้ tier F ใช้ได้ไม่จริงเท่าไหร่นะครับ ต่อมาจะเป็นเจ้าตัวโลนินนะครับ เมื่อเลือดคุณนะครับต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับ damage ดาบของคุณจะเพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็จะได้รับ damage ดาบฝ่ายตรงข้ามลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยดูเหมือนจะดีใช่ไหมฮะ แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถามว่าทำไม คุณอย่าลืมนะ เกมเนี้ยผมไม่รู้นะ ผมเล่นมาได้ประมาณ สอง อาทิตย์จะ สาม อาทิตย์แล้ว สิ่งที่ผมเจอก็คือผมโดนดาบเปิดก่อนตลอด นั่นเท่ากับว่าอะไรครับ passive นี้จะไม่มีผลเลย นึกภาพออกไหม เราโดนดาบจับ หรือว่าเราโดนดาบตัดเคนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้ดาบเข้ามาเปิดเราเป็นอย่างแรก นั่นก็เท่ากับว่า คุณจะได้รับ damage จากดาบลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมันมันแทบเป็นไปไม่ได้นึกภาพออกไหมเพราะว่าพอ skill ดาบเขาหมด เขาเปลี่ยนเป็นผลฮะ เออ คือหลังจากนั้นเราอาจจะตายเพราะผลหรืออาจจะตายเพราะเขาเอาหมัดมาจบ combo อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ที่ผมเจอเนี่ยโดนดาบเปิด ซึ่งตัวเนี้ยแอบใช้ได้ไม่จริงเท่าไหร่แถม คุณลองดูนะเลือดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเลือดเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้พูดตามตรงประสบการณ์ตรง ผมเลือดเหลือน้อยผมไม่เคยรอดได้สวนตายอย่างเดียวเท่านั้น นอกจากว่านอกจากว่าคุณจะได้เจ้าโลนินหรือว่าได้อ่ะไม่ใช่พูดผิด นอกจากว่าคุณจะได้ไอ้พวก passive ที่เนี่ยเลือดเหลือน้อยๆเนี่ย คู่กับ passive Last Beat ที่ทำให้คุณมีชีวิตที่สองขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเออพวกนี้จะใช้ได้จริงขึ้นมาแต่ถ้าคุณไม่มี <laughs> คุณได้มันอันเดียวเดียวอันเดียวเนี่ย รีทิ้งไปเหอะฮะใช้ได้ไม่จริงเผลอๆไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ มีเหมือนไม่มีนะ <coughs> ถ้า tier ก็ผมคงให้อยู่ F เหมือนเดิมนะครับ เจ้าโลนินนะ ต่อมาครับ Eternal Eternal เนี่ยเหมือนกันนะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage จากผลนะครับ เราของเรานะจะแรงขึ้นแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะทำ damage ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมมองว่าใช้ได้จริงในบรรดา สาม ตัวนี้แหละนะครับ ถามว่าทำไมใช่ไหมคนส่วนใหญ่ครับ จะตายเพราะโดนผลปิด combo นึกภาพออกปะเหมือนที่ผมบอกครับ คนส่วนน้อยมากๆเลยที่จะเอาผลมาเปิดเรา อย่าง combo ที่ผมเจอ basic basic เลยนะ เอาเคียววน เอา gravity ลงหัว combo เดียวแตก เอาเคียวจับ เอาเลิฟพุ่งเข้ามาวน อ่ะ เห็นไหม เอาเคียวจับ เอาโมจิเข้ามาวน เห็นไหม เอาเอาเคียวจับแล้วเปลี่ยนเป็นมังกร combo อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างตอนนี้มันมาจากดาบทั้งนั้นเลย เพราะอะไรครับ ดาบมีตัดเคน ไม่เหมือนผลที่ไม่มีตัดเคน คนส่วนใหญ่ก็เลยมักจะเอาดาบตัดเคนและเอาผลปิด combo ถ้าผมพูดผิดตรงไหนแย้งได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะ โอเค อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ผมเลยมองว่าเจ้าตัวเนี้ยน่าจะมีประโยชน์สุดแล้วในกรณี พี วี พี ถ้ามีก็ถือว่ากันตายได้อยู่ แต่จะรอดไหมนะไม่รู้ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าผมได้ passive สีฟ้ามาผมไม่เคยใช้เลย ผมข้ามไปทองดีกว่า ถ้ามีงบถ้ามีสมุดพอนะ ผมจะแนะนำแบบนั้นมากกว่านะครับ ต่อมานะครับ Sentinel นะครับ เมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะรับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นดาบหรือเป็นผลนะครับ ถือว่า แอบใช้ได้จริง แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นึกภาพออกป่ะ แล้วเลือดเราเหลืออีกแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ โอกาสรอดมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยครับ มันหายจากไอ้พวกนี้ไป คือ คือมัน มันดูครอบคลุม แต่ว่ามันก็ หายไปอีกตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะไอ้พวกนี้มันให้อย่างละ เก้าสิบ ถึงมันจะเจาะจงก็เถอะนะครับ ซึ่งคุณก็ ไม่รู้สิ ผมว่ามองว่าตัวนี้อาจจะใช้ได้ไม่จริงเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัว Sentinel มันลดแค่ครึ่งเดียวอะ
สำหรับค่าหัวสูง ๆ มากกว่า
อ่ะ นั่นก็ใช่ ถ้าค่าหัวสัก
ใช่
สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม อะเห็นผล แต่ถ้าเราอย่างเรา newbie ล้าน สองล้าน สามล้าน จนประมาณเกือบเกือบห้าล้านเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาและนี่เลยครับ จะเป็น best of the best แล้วในบรรดาสีฟ้า ซึ่งตัวผมเองก็อยากได้มัน มากๆ แต่ไม่เคยได้เลย ออกยากโคตรๆนั่นก็คือเจ้า Nocturne นะครับ มันครับจะมีอ่าเปอร์เซ็นต์หรือมีโอกาสนะครับ Dodge Attack ครับ หลังจากโดนตีไปแล้ว ก็คือเอาง่ายๆในกรณีที่คุณโดน combo เคียววนเคียวจีหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่ที่จับคุณอยู่ มันจะทำให้ตัวคุณหลุดออกมาจาก combo ได้แบบบังคับหลุดเลย โคตรดี โคตรดีดีมากๆตัวเนี้ยแม่งโคตร meta นะครับ มันเก่งจนกระทั่งโดน nerf แล้ว nerf อีกเลยนะ ตัวเนี้ยเก่งมาก ต่อให้โดน nerf มาปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่ด้วยนะครับ เจ้าตัว Nocturne เป็น meta ในยุคนี้เลยทำให้ ไม่โดนจับ combo เดียวตายครับ ผมพูดเลยว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในสีฟ้าแล้ว แล้วดีกว่าสีทองบางอันด้วยซ้ำเออ ผมให้เลยถ้าจัด tier เอาไป สาม เอส ตัวเนี้ย ควรมีมีได้จะดีมากนะครับ ตัวนี้คุณลองคิดดูนะ คุณหลุด combo เขาได้แบบอิสระแบบบังคับหลุดอ่ะคือยังไงก็หลุดแล้วคุณสามารถหนีก็ได้ หรือหลุดมาแล้วสวนแทนเลยยังได้ นึกภาพออกไหมคุ้มมากที่จะมีนะครับ ตัวนี้ Nocturne นะเนี่ยไอตัวเนี้ย เป็นอมตะสองวิด้วยนะ ผมบอกเลย เวอร์มากนะครับ เวอร์จริงๆ อยากได้มาก อยากได้คู่กับ passive ทอง ผมบอกเลยใครที่มี Nocturne คู่กับ Last Beat คุณล่าได้เป็นร้อย M อ่ะ คุณสามารถถ้าถ้าเล่นเป็นคนเล่นเรื่อยๆนะ คุณสามารถใช้ passive สองตัวเนี้ยล่าขึ้นร้อย M ได้แบบชิวๆเลย ผมบอกเลยเวอร์มากกันนะครับ ตัวนี้ ต่อมาครับตัวสุดท้ายในสีฟ้าแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Reflex Strike นะครับ จะเป็นการสะท้อน damage ที่เขาทำกับเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ รับมาร้อยสะท้อนไปสิบยังไงกูก็ตายก่อนไม่ได้ใช้จริง นะครับ ถ้าให้ก็ F เหมือนเดิมนะ F F อ่า F F F ไอตัวนี้ผมอาจจะให้สัก B แล้วกันไม่ถึงกับ A เพราะว่าโอกาสจะได้สวนก็น้อยเหลือเกินอะคือมันเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเออถ้าเกิดเขาวนผลไม่ตายแล้วเขากลับมาวนเป็นดาบมันก็มันก็ตายอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าทำไมนะครับเพราะว่าการ combo มันเกมนี้มันเยอะมากนะเอาตัวนี้เอาไป B แล้วกันนะครับส่วนตัวเนี้ย สาม S เลย มีก็เก็บไว้นะครับ ต่อมานะครับ Iconic Passive หรือ Iconic Passive นะจะเป็น Passive ระดับสีทองซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมีรูปประกอบให้ด้วยนะครับผมหารูปได้ไม่เยอะนะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเออถ้าเป็น passive ทองเนี่ยผมเคยได้ทุกตัวแล้วนะก็ไปนั่ง cap รูปมาประกอบให้เออจะได้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะครับอ่ะมาเริ่มแปลกันเลยดีกว่านะครับตัวที่หนึ่งครับ Last Stand นะตัวนี้เมื่อมันมันเหมือนสีฟ้าอัปเกรด จะว่าไงดี มันเหมือนสีฟ้าอัปเกรดไว้ก็คือเมื่อเลือดของคุณนะครับเหลือต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ All Attack Power ก็คือ damage ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะจากผลจากดาบหรือจากอะไรก็แล้วแต่จะเพิ่มขึ้นอย่างมากแบบแรงเหี้ยๆเลยแต่คุณไม่ได้รับ damage ลดลงนะแต่มันจะกลายเป็นว่าเพิ่ม damage แบบมหาศาลเลยผมเคยโดนอยู่ไอไอ passive เนี้ยเคยโดนโซอ่าโดนสวนแบบว่า combo เดียวแตกเลย เอาเขาไม่ตายแล้วเขาหันมาสวน combo เดียวแตกเลย แต่นั่นแหละครับมันใช้ยากในยุคนี้ เออใช้ยากแอบใช้ยากเหมือนที่ผมบอกครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันโอกาสรอดมันแทบจะศูนย์แล้วแต่มันถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะแต่ถ้าได้สวนเนี่ยฝั่งตรงข้ามแตกได้เลย นะตัวนี้แอบใช้ยากผมให้สัก B แล้วกัน ให้สัก B เพื่อบางคนบิวถึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บิว damage บิวไปทางถึกเออแล้วแบบว่าอาศัยเล่น passive ตัวนี้เอาแต่ก็ไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอคนใช้แล้วได้แล้วได้เล่นจริงๆนะตัวเนี้ย นะครับอ่ะเอาไปสัก B แล้วกันนะครับต่อมาครับตัวนี้คนได้กันเยอะมากนะครับวาเลียสหรือว่าเจ้าตีเบิ้ลนะครับก็ตามชื่อเลยเมื่อคุณโจมตีฝ่ายตรงข้ามมันมีโอกาสที่จะสร้าง damage เสริมเพิ่มเติมให้อีก นะเออเป็นเหมือนอ่ะประมาณว่าคุณตีเขาหนึ่งทีก็แถมก็ตีแถมไปทีหนึ่งให้อะไรเงี้ยแบบเป็นการตีแฝงไปแบบเนียนๆ ใช่ไหมน้องเฮิร์ต
มันเป็นโอกาส มีโอกาสมากกว่าใช่
ใช่แต่แต่แต่มันเป็นโอกาสนะเออแต่มันเป็นโอกาสนะครับเห็นไหมเนี่ยถ้ามีคำว่า
ใช่ๆลุ้นเอา
chance เมื่อไหร่นะครับจำไว้เลยคำเนี้ย โอกาส
ดวงล้วน ๆ
ดวงไม่ติดก็เหมือนไม่มีนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมเคยใช้นะก็ แอบดีแอบดีแต่ว่ามันมันก็เหมือนที่ผมบอกมันเป็นโอกาสครับมันไม่ได้ขนาดนั้นติดก็ดีไม่ติดก็พอได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะให้สัก tier A นะครับยังคงไม่ถึง S หรือยังไม่ถึง สาม เอส นะเจ้าตัวนี้นะครับยังไม่ขนาดนั้นเนาะ ต่อมาครับ Swift นะครับนี่ครับหลังจากเราโดนตีนะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิ ถามว่าตัวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนดีไหมผมคงจะตอบว่าดีไม่น้อยเลยเพราะว่าในกรณีที่โดนเปิดทีเผลอโดนตุ๋ยนะครับตุ๋ยดุ้ยนะครับไอ้พวกตุ๋ยดุ้ยนะเออเราก็จะมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้น นะครับเราจะมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวเราจะวิ่งเร็ว ขอย้ำนะวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว <laughs> นะครับวิ่งเร็วเพราะฉะนั้นแล้วในยุคนี้ที่จับคอมโบเดียวตายหรือว่าสู้กันอยู่แต่บนฟ้า อะไรแบบเนี้ย Swift ไม่มีประโยชน์ครับเขาไม่ได้เล่นบนพื้นกันแล้วอ่ะนึกภาพออกไหมอ่ะ แถมสมัยเนี้ยมันมันมันมี combo เดียวแตกกันเยอะแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่ทำได้คุณไม่ทันได้ Swift ทั้งนั้นแหละคุณจะตายคา skill เขาเลยนะครับโอกาสที่จะโดนเปิดแล้วรอดอ่ะถ้าถ้าคนที่เคยโดนอ่ะจะรู้เลยว่าโอกาสรอดคุณแทบไม่มีอยู่แล้วครับถ้าโดนตุ๋ยดุยหรือว่าโดนตุ๋ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ tier F ละกันได้มาก็รีทิ้งไปไม่ต้องเสียดายนะครับใช้ได้ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่
เว้นแต่เรา เว้นแต่มันโอกาสมาพร้อม Nocturne เงี้ย
อ่าถ้าแต่ถ้ามาพร้อม Nocturne เนี่ย
ถ้ามันมาปุ๊บขึ้น S ไปเลยนะ
รอดร้อยนะอ่าถ้ามาพร้อมน็อกอะไรอะไรคู่กับ Nocturne ก็ดีดีกว่าใช้คำนี้
ใช่ ๆ ๆ
เออนะเพราะฉะนั้นผมจะพูดในกรณีคุณได้มันเดี่ยวๆแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งเอาไปจับคู่เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ F แล้วกันใช้ได้ไม่จริงนะครับ ต่อมาครับ Sprinter นะตัวนี้เคยได้แล้วเคยเล่นแล้วผมบอกเลยนะเจ้าตัวนี้เมื่อคุณทำ damage กับฝ่ายตรงข้ามครับเห็นไหมมันจะต่างกับเจ้า Swift นะ Sprinter Swift เนี่ยเมื่อเราโดนตุ๋ยดุยส่วน Sprinter เนี่ยเมื่อเราไปตุ๋ยดุยเขาหรือว่าเราไปตีเขานะครับตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคนคงจะถามว่าพี่ครับแล้วมันดียังไงไอ้วิ่งเร็ว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำตอบคือมัน ถ้าเป็นในกรณีสู้ตัวตัวนะ ยังไม่ได้ถึงกับดีมากมันจะออกไปทางป่วนมากกว่าคือมาแตะไว้แล้วมึงก็หนีไปนึกภาพออกว่าแตะไว้แล้วเราก็หนีเอาง่ายๆมาเป็นสายเขาเรียกว่าสายตอดแล้วกันเรียกว่าสายตอดพอได้อยู่ประมาณว่าถ้าเกิดคุณเป็นลูกอีตุ๋ยลูกอีตุ๋ยด้วยจริงๆเนี่ยเรามาแตะเขาไว้เสร็จใช่ไหมให้เลือดเขาน้อยๆเกมนี้เหมือนที่ทุกคนรู้เลือดน้อยเราจะ วิ่งช้าลงหรือว่าเป็นมังกรหรืออ่ะหรือว่าผลอะไรที่มันบินได้ก็จะบินช้าลงโอกาสที่จะหนีรอดก็น้อยลงนึกภาพออกป่ะเหมือนว่ามาแตะไว้แล้วกูหนีไปแล้วกูก็กลับมาแตะใหม่แล้วกูก็หนีไปวนไปวนกลับวนไปวนกลับ มันแอบใช้ได้จริงอยู่เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ในกรณีที่กูเป็นสายตุ๋ยด้วย หรือว่าสายที่แบบตอดหรือว่าเออ
วิ่งสกิลวิ่งสกิล
เออหรือว่าเล่นกับเพื่อนหรือแบบเน้นสแปมถ้าเนี่ยถ้าเป็นสายสแปมเนี่ยถูกใจแน่นอน วิ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแม่งเหมาะกับสายสแปม อารมณ์แบบ สมมุติว่าผมเล่นไออย่างเจ้าลิฟไทย ผมเล่นปาดปึ้ง ปาดเสร็จเอาไม่ตายกูหนี กูหนีเสร็จกูเล่นผลแสงสมมุตินะสมมติผมเล่นผลแสงผมบินกลับมาใหม่ปาดอีก แล้วก็หนีอีก วนไปวนกลับอยู่เงี้ยอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะใช้ได้จริงกว่าเจ้าตัวตุ๋ยด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้สัก tier A แล้วกันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็มีดีแค่วิ่งเร็วนะ ถ้าเกิดโดนตุ๋ยด้วยเออเห็นไหมถ้าเกิดในกรณีมึงโดนตุ๋ยด้วยก็เรียบร้อยมึงก็มึงก็ไม่ได้หนี ถ้ามึงไม่ได้ทำ damage คุณจะไม่ตัว passive นี้จะไม่ติดเลยนะ แล้วคุณจะต้องทำ damage ไปสักแป๊บหนึ่งด้วยนะ มันถึงจะติดเคยใช้มาแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเอาไปสัก tier A แล้วกันนะครับ เหมาะสำหรับสายตุ๋ยด้วยนะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่เหมาะกับอะไรเลย คือโดนตุ๋ยมึงก็ไม่มึงก็ไม่ทันรอดอ่ะนึกภาพออกไหมหรือไปตุ๋ยเขาตัวเองก็ไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะนึกออกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยให้สัก tier A แอบใช้ได้จริงนะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะป่วนมากนะ เคยเอาไปลากค่าหัวคู่กันแล้ว ปั่นประสาทดีนะครับ <coughs> โอเคครับ ต่อมานะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Hyper Armor หรือว่าเจ้า passive ยอดฮิตของคนค่าหัวเยอะ อ่า ฟังให้จบก่อน มันยอดฮิตก็จริง แต่ต้องค่าหัวเยอะนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับ เกมเนี้ยค่าหัวเนี่ยมันจะได้ทั้ง buff damage แล้วก็ buff def หรือ buff defense นะครับ พูดง่ายๆมันก็คือ buff ป้องกันกับ buff โจมตีนั่นแหละนะครับ ซึ่งพวกค่าหัวสูงเนี่ย พวก buff def กับ buff โจมตีเนี่ย มันจะเยอะ เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ Hyper Armor ไปอีกเนี่ยนะครับ มันจะถึกโคตรๆเลย เพราะความสามารถของ Hyper Armor เนี่ย เมื่อคุณโดน damage ครับ มันจะสร้าง Hyper Armor ขึ้นมาหรือว่าสร้างเกราะขึ้นมาให้คุณเป็นเวลา ห้า วิ เจ้าเกราะตัวเนี้ยมันจะลด damage ที่ได้รับลงแบบว่าเยอะมากๆ แบบว่าเยอะโคตรๆแทบจะแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือผมเคยลำคนมี Hyper Armor มาแล้วนะ วงเล็บถ้าค่าหัวสูง ยังไงแม่งก็รอด แล้วแม่งจะสวนเราตายด้วยนะครับ แต่แต่เมื่อ buff นี้ครับไปอยู่กับ newbie หรือ baby อย่างคนที่เพิ่งเล่น อย่างค่าหัว อ่า เอางี้ Hyper Armor เนี่ย ถ้าอยู่กับคนค่าหัวไม่ถึง สี่ห้า ล้านหรือสัก ห้า ล้านเนี่ย คุณสามารถจบเขาใน combo เดียวได้อยู่เว้ย คือมันจะแทบไม่มีผลเลย เพราะพวกเนี้ยมันจะยังถึกไม่พอ นึกภาพออกป่ะ คือมันถึกไม่พอให้ได้ใช้เจ้า Hyper Armor คือต่อให้ได้ไปเนี่ยก็ตายอยู่ดี เพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ buff คุณยังน้อยอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่มี buff เยอะๆอ่ะได้ไปอ่ะ โอกาสรอดเวลาเราโดนเปิดหรือโดนลำเนี่ย มันสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย มันมันเป็น buff เฉพาะคนจริงๆ ต้องพูดตามตรงนะครับ ค่าหัวน้อยๆเนี่ยลองมาให้ผมรำดูก็ได้ ผมให้เลย combo เดียวนะสักไม่เกิน ห้าหก เอ็ม เนี่ยผมรำได้เลย combo เดียวแตกนะครับ ถ้าเกิด สิบ เอ็ม ขึ้นไปแล้วเนี่ยโอกาสรอดคือสูงเลยนะครับ สูงมากแทบจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็น passive เฉพาะคนจริงๆนะเจ้า tier มันเนี่ยผมเลยจะให้สัก S แล้วกันยังไม่ สาม S สาม S เนี่ยถามว่า สาม S คืออะไร คืออยู่กับใครก็ดีอยู่กับใครก็เล่นได้ครับ นึกภาพออกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็น buff เฉพาะคนค่าหัวสูงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ tier S ละกันนะครับ ต่อมา Echo Perk นะครับ หรือว่าเจ้า buff เฉพาะอาวุธ เออ buff ตัวนี้เนี่ยมันเป็น buff เฉพาะคนที่เล่นอ่าเคียวเจ้าหรือหอกเจ้าทะเลนะครับ ที่มันทำยากๆครับยากๆอ่ะมันจะไปเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าตัวอาวุธนั้นเว้ยแต่ว่าผมไม่เคยใช้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเก่งไหม แต่ถ้าถามว่าเจ้าตัวอาวุธที่เล่นคู่กับ passive เนี้ยมีคนเล่นไหมก็ต้องตอบว่าปัจจุบันที่ผมเจอแทบไม่มีคนเล่นเลย ใช้คำว่าแทบไม่มีคนเล่นเลย เพราะว่าผมเคยเจอแค่ค่าหัวหลัก สิบ เอ็ม อ่ะมันถึงจะหยิบมาใช้กันนึกภาพออกป่ะคืออาวุธมันเล่นยาก แล้วมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วย แล้วมันก็ใช้ยากนึกภาพออกไหมเออคือเอาง่ายๆไอ้ passive ตัวเนี้ยต้องเล่นคู่กับอาวุธ เออ ถึงจะเก่ง เออ นะครับ มันเป็น passive เฉพาะทางอีกแล้ว ซึ่งผมเห็นคนที่เขาเล่นอาวุธนี้กัน เขาก็ไม่ได้มี passive นี้เราเล่นกันด้วยอ่ะจัด tier ยากอยู่ตัวเนี้ย เอาเป็นว่าเป็น tier มันเป็น tier เฉพาะทางอะครับ เอา S ไปแล้วกันตัวเนี้ย เพราะว่าอาวุธเนี่ย ไออาวุธตัวเคียวเจ้าหรือหอกเจ้าก็ไม่ใช่ meta อาวุธด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอา F ไปนั่นแหละ เพราะว่าเงื่อนไขในการใช้มันเยอะเกินอ่ะ มันมันแบบพวกข้างพวกข้างหอกเจ้าเคียวเจ้าจริง ๆ นะครับ อันเนี้ยใช้ได้ไม่จริงเท่าไหร่ คือไม่ได้สามารถเล่นกับคนทั่วไปได้นะครับ อย่างน้องๆที่ไม่มีเคียวเจ้าหรือไม่มีหอกเจ้าได้ไปก็ต้องดีทิ้งนึกภาพออกไหม ผมถึงให้มันอยู่ tier F อย่าง Hyper Armor เนี่ยเออมันยังพอแบบเอามีไว้ติดตัวก็ได้แบบค่าหัวน้อยล่ากันเองอาจจะมีโอกาสรอด เออนะครับอ่ะต่อมาครับ Debility นะครับ ตัวนี้ผมให้เลย สาม S เอาฟังฟังก่อนเลยทำไมถึงให้ สาม S ตัวนี้ครับมันเก่งมาก ๆ เมื่อเราทำ damage กับฝ่ายตรงข้ามครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนเจาะเกราะ มันคือ gem charm ดีๆ นี่เองที่มาในรูปแบบของ passive ครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อโดนเราทำ damage จะติด Debility นะครับ จะทำให้รับ damage แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิ แล้วใน สิบ วินั้นนะถ้าเกิดคุณลำเขาจริงๆอ่ะยังไงก็แตกครับ ผมเคยนะ ตอนนั้นค่าหัวผมน่าจะประมาณล้านหนึ่งได้ ประมาณห้าแสนถึงล้านหนึ่ง ผมเอาไปลำคนที่ค่าหัวประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยแต่ไม่ผิดหรอก ผมเอาไปลำประมาณ สิบห้า เอ็ม combo เดียวแตก แต่ตอนนั้นอะเคียวเป็น patch meta นะ เป็นเคียวที่ลากได้นะ แต่ว่าผมมีตัวนี้ด้วยไง คือมันช่วยเจาะเกราะให้แรงขึ้นมาอีกนึกภาพออกปะ คือมันจะทำ damage แรงขึ้นไปอีกอะรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รับจากทั้งอาวุธประเภทดาบ จากผลรับหมดเลยนะครับ แรงขึ้นหมดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมให้ สาม เอส เลย ค่าหัวน้อยก็เล่นดี ยิ่งค่าหัวสูงก็ปิด combo ได้ไวเข้าไปอีก โอ้โห ผมบอกเลย อยู่กับ อยู่กับใครก็อร่อยอันเนี้ย ผมชอบมากนะครับ โคตรดีนะฮะ